ค่ะ วันนี้พี่นิดจะพาทุกคนมานะคะ มาส่งเด็กๆนักเรียนนะคะทำพิธีขออโหสิกรรมนะคะ ถ้าหากว่า ตัวของ โค้ชนิดเองนะคะ หรือพี่นิดนะคะ เคยทำนะผิดพลาดพลั้งด้วยกายวาจาใจต่อผู้ใดไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ตั้งแต่หลายภพหลายชาติเคยบนบานศาลกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ หรือแม้กระทั่งเคยรับปากอะไรใครไว้ ลูกก็ขออโหสิกรรมในวันนี้ ลูกก็จะปรับตัวเองให้ดีขึ้น มีทัศนคติที่บวก ทำแต่ความดียึดมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือแม้กระทั่งกรรมใดๆที่ใครเคยคิดพูดไม่ดีต่อหน้าและลับหลังของข้าพเจ้า สร้างกรรมไม่ดีให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ให้อภัยทั้งสิ้นเพื่อยกถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพระพุทธเจ้าวันนี้พี่จะพาทุกคนขอพรนะคะ ท้าว วุปปักโขนา นาคราชนะคะ เป็นนาคราชผู้ยิ่งใหญ่ ใครได้สักการะขอพรแล้วจะร่ำรวยเงินตรา มีแก้วแหวนเงินทองที่มีที่ดิน ขายที่ดินได้สำเร็จสมปรารถนาคุ้มครองพิทักษ์รักษาโลกมนุษย์ด้านทิศตะวันตก ให้เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเท้านี่ท่านจะ มีเท้า มีทั้งหมด 3 องค์นะคะ เป็น4 องค์ค่ะทุกคน 1 2 3 4 ท่านอีกองค์หนึ่งคือท้าวเวสสุวรรณโน ท่านเป็นผู้ปกครองในเรื่องของ ท้าวจตุโลก บาลทั้ง4 คาถาบูชาอธิษฐานท้าว อ่านมาออกเลยพี่น้องนะ อ่านในใจอ่านได้ทุกคน แล้วก็ให้เพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะคะ แล้วหลังจากนี้ไปเพราะว่าพี่จะไปนั่งสมาธิสัก 15 นาทีนะคะ แล้วตอนนี้มาทำบุญทำก็ทำตามศรัทธาแหละทุกคน แต่พี่จะเอาไปให้ดูว่า